สวัสดีนะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Subheyo วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดนัดผลไม้ตรงสี่แยกคอมเพล็กซ์จังหวัดระยอง ตอนแรกเราก็จะไปที่เขาดินนั่นแหละ แต่ว่าเรานัดคนที่เขาตัดทุเรียนมาให้ที่นี่ แล้วก็จะดูว่าวันนี้เราจะได้ทุเรียนดีหรือเปล่า เพราะว่าครั้งที่แล้วทุเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในตลาดเขาก็จะมีแบบคนเอาของมาขายเยอะนะ ทั้งส่วนมากก็จะเป็นแบบชาวสวนทั้งนั้นอ่ะเขาก็จะเอาเงาะเอาทุเรียนเอาลองกองมาขาย แต่วันนี้ก็จะมาดูว่าทุเรียนมันจะโลเท่าไหร่ จะได้ลูกสวยไหม อันนี้เป็นทุเรียนชะนีเขาขายส่งอยู่65หมอนทองขายส่งอยู่110 บาท ทำไมแม่ถึงว่ามันสวยอันเนี้ย
น้ำมันสะอาดลูก น้ำมันสะอาด ทุเรียนแบบเนี้ยเนี่ยขั้วก็ใหญ่
อ๋อต้องดูที่ขั้วใหญ่น้ำสะอาด
ส่วนมากตลาดนี้ถ้าจะซื้ออย่างน้อยก็คือต้องซื้อยกเป็นเข่งค่ะ
เพราะว่าส่วนมากก็เป็นชาวสวนเองที่มาขาย
ใช่ จะไม่ค่อยมีพ่อค้าปลีกมาขาย
และมี อย่างน้อยอ่ะบางคันเขาก็มี2 เข่งสำหรับเงาะนะ2 เข่ง ทุเรียนบางทีก็แบบ100 กว่าโลอย่างเงี้ยก็ซื้อยกหมด
ถ้าเราแบ่งเขาเข่งหนึ่งเขาก็อาจจะเพิ่มเราอีกสักบาทหนึ่งสมมติเขาขาย15ก็จะเป็น16 บาท ถ้าเราไม่ซื้อหมด ถ้าเราซื้อหมดเขาก็อาจต่อได้บาท บวกลบบาทหนึ่งเราก็ต้องดูเอานะ เพราะว่าบางทีใต้เข่งบางส่วนเขาก็จะหมกเอาไว้
หมกแบบของไม่ดีไว้ใช่ไหม
ใช่
คือถ้าจะกินทุเรียนที่ดีต้องลูกประมาณ3 โลกว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้องดูภูสวยๆด้วย บางทีที่เราเจอกันตามตลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันถูกผิดปกติอ่ะจากที่เขาขายอ่ะอันนั้นอ่ะบางทีก็เป็นทุเรียนร่วงทุเรียนส่งในปิง
เออก็ต้องดูให้ดี
บางทีซื้อมาก็จะอาจจะเสียดายเงินมากกว่าไปซื้อโลแพงๆ
ๆทุเรียนร่วงบางทีแกะออกมานี่มันจะเหม็นเลยนะมันจะแบบ ที่คนไม่กินทุเรียนเพราะว่าไปเจอทุเรียนแบบนี้แหละ
เลยทำให้เกลียดทุเรียนใช่ไหม
คนที่ไม่กินทำให้เกลียดทุเรียนไปเลย
นี่รถที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นรถชาวสวนทั้งนั้นเลยนะใครมีเงาะมีทุเรียนก็เอามาลงขาย
มาจอดเปิดท้ายขายเห็นไหมเขาจะไม่ลงของเขาจะขายในรถ พอขายหมดเขาก็กลับบ้าน เดี๋ยวคันใหม่ก็จะวิ่งเข้ามาอีก
วันนี้คิดว่าจะได้ทุเรียนที่ดีไหม
ตลาด เขาก็บอกว่าเกรดเออยู่นะเพราะว่าแม่เคยมาซื้อของเขา
อ๋อ แล้วตอนนี้เราก็รอซะจน ไม่มีรถคันไหนเหลืออยู่ในพื้นที่นี้แล้วเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะมา
เขาบอกอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ย ก็น่าจะเหลือ
เรามาตั้งแต่กี่โมง11 โมง
10 โมง 11 โมง
ตอนนี้กี่โมง
จะ15แล้ว
จะ3 โมงเย็นแล้วตอนแรกเขาบอก2 ชั่วโมง รถที่เรารอเขาก็มาแล้ว ได้271โลอ่ะ
อืม
แล้วอันนี้เบอร์โบ
คนที่เขาซื้อเยอะๆเขามีเงินในเป็นแสนน่ะ
ถ้าคนลงทุนได้ดีก็คือ ได้เลยใช่ไหม
ตัดส่ง
แต่ถ้าใครเจ๊งนี่ก็คือเจ๊งเลยแล้วปีนี้คนมาขายทุเรียนเยอะมาก
มาเร็วไปเร็ว
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่
29,800
ทั้งคันเนี่ย29,000ก็ตีไป30,000อ่ะ
โอเคอะไรโทรมาเลย
คอแห้งเลยเหรอ
และนี่ก็อีก3 คืน
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตลาดเขาดินเนี่ยข้างหลังที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแบบรถทุเรียนหมดเลยเนื่องจากที่แรกเนี่ยเราไปถ่ายที่ตลาดสี่แยกคอมเพล็กซ์ที่ระยองของมันน้อย วันนี้เราก็เลยมาเอาของเพิ่มที่นี่ตลาดเขาดินจังหวัดระยอง
เป็นร่วงหมด
กิโล20
อ่า
อะไร
ชะนี
อ๋อ
ชะนีสุกร่วง
อันนี้สุกร่วง
โลละ20 บาท
อ๋อนี่แม่จะเอาเหรอ
เออเราซื้ออันนี้เราซื้อไปกินเนื้อดี
อ๋อ อันนี้ซื้อไปกิน
มันดูก็มุก มันตัดติดปิงไม่เคย
สี่ลูก200
เนี่ยมันก็มี
แม่ก้านยาวเหรอ
อืม สวยไหม
ลูกสวยเลย วันนี้เขามีหมอนทองด้วยไหม
ลุงก้านยาวนี่ ลุงก้านยาวนี่ส่งยังไงคะ ก้านยาวส่งยังไงคะ ฮะ
หมดนะ
80
80
อืม
80แต่ต้องเอาหมด
ใช่ใช่80 บาทต้องหมดโลละ 80
ไม่เข่งขายไง ไม่เข่ง 95
นี่เห็นไหมเขาจะมีอุปกรณ์เดินของเขาแต่ละคน เอาไปเคาะทุเรียน คนที่มาที่นี่ก็มีจากหลายพื้นที่มากเลยเหมือนรถข้างหลังนี่ก็มาจากสงขลาป้ายทะเบียนสงขลา
ตอนนี้ทั่วประเทศอ่ะจะมารับทุเรียนที่นี่หมด
เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวเหรอ
ทั้ง ทั้งเหนือทั้งใต้ของที่นี่มันออกก่อนไง
อ๋อ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนเอามา
ทุเรียนที่มันสุกคาต้นแล้วมันร่วงอ่ะไส้มันก็จะเป็นแบบจะซึมซึมน้ำนิดนึงเนี่ย
ว่ามันร่วงออกมาแล้วเหรอ
ถ้าเอาไว้นานมันก็จะซึมมากกว่านี้
นี่อันนี้คือแบบรถเขายังไม่ทันจอดเลยนะแม่ค้าที่แบบ จับไปขายเขาก็จะมาซื้อกันอย่างนี้เลยแบบรถไม่ต้องมีที่จอดก็ได้แต่ว่าถ้าของถูกอ่ะเขาพร้อมที่จะเอาเลย แต่ที่จริงแบบที่เราเห็นเมื่อกี้ตอนที่แบบรถยังไม่ทันจอดแล้วคนไปมุงนี่คือ บางทีเขารออยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหม รออยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะจับทุเรียนไปขายอ่ะ บางคนก็เคาะเคาะกระจกถามว่าราคาทุเรียนเท่าไหร่ แม่เคยทำกันไหม
ไม่ตามเขาไม่ทัน
นู่นจะนี้หายากเลยหรือหายากแล้ว
อันนี้ก็ได้แล้วได้คันนี้ใช่ไหม
อืม สัก70ไม่ได้
นี่อะไรหมอนทองเหรอ
ฮะเขาบอก85เหรอ
ได้
อ้าว
หมอนทองเหรอ
ได้ยินว่า 75
จ้าจ้า
ลูกใหญ่อันนี้เขาส่งให้100ใช่ไหมเขาส่งให้100แล้วเอาหมดเลย
เขาทำอะไรบ้างเนี่ยตัดครัวไหมเนี่ย
แล้วก็มีลูกเล็กลูกเล็กนี่ยังไม่ได้ตกลงกัน
เขาจะเก็บเอง
ดูกันนะวันนี้จะได้กี่โลรอจนบ่าย 2แล้วใช่ไหมบ่าย 2มันจะ3 โมงแล้ว อาจจะดูทุเรียนแก่จัดนี่ดูปิงใหญ่ๆมาเลยใช่ไหม
เนี่ยถามคนสวนเลย
ไม่ใช่
ดูยังไงคะ
ยิงใจไม่เกี่ยวกับมาแก
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ได้ไม่เกี่ยว
แล้วเขาดูยังไงงั้นอ่ะ
มันหลากหลายมากบางส่วนมันไม่เหมือนกัน
อ๋อมันอยู่ที่วิธีการดูแล
ใช่ใช่ มันดูได้หลายอย่างมาก บางทีดูอย่างนี้ไม่ได้มันต้องดูอย่างอื่นด้วย
เขาบอกว่าทุเรียนที่แก่ๆเวลาตัดเนี่ยมันจะต้องมี
มีอะไร
น้ำแบบเยิ้มๆตัดมันจะลื่นๆมันจะไม่หนืด
ตรงเนี้ยนะ
เวลามีดตัดอ่ะเนี่ยมันจะต้องมีน้ำออกมานิดๆแล้วขั้วมันจะแข็ง
เอาตัดตรงเนี้ยนะ
ขั้วมันจะแข็ง
ได้อย่างเราเข้าไปกินฟรีได้แหละ
9,400
194 โล
อืม
โลละ100ก็19,000
9,400
แผนกจัดเรียงวันนี้เป้าจะขาดอีกไหมเนี่ย <laughs> เป้าพันเป้าแตก อันนี้ซื้อตำหนิเขาโล60
กลาง
เมื่อกี้ไปซื้อตำหนิเข้ามาเขาแถมลูกเล็กให้ด้วยน่ารักเชียว อันนี้ก็หมอนเหรอ
ไม่ใช่พวงมณี
พวงมณี
อืม
ไม่เคยกินเหมือนกันนะพวงมณีเนี่ย
เออ
เนี่ยนี่พวกตำหนิที่เราซื้อมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูก
ได้8 ลูก
อันจะไป
นี่อันนี้เบอร์กลาง ในเข่งเนี้ย พ่อซื้อ80 บาท เห็นไหมว่าราคาแต่ละรอบที่เราซื้อเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขาย ปลีก แต่ละร้านเขาก็จะขายไม่เท่ากัน บางร้านก็130บางร้านก็150บางทีลูกค้ามาถามพอว่าทำไมตรงนู้นเขาขายแค่นี้เองล่ะ เพราะว่าทุเรียนมันคนละเกรดคนละไซส์คนละเบอร์กัน
อะไรเอาหยิบมาใส่
ปิดจ็อบวันนี้ได้ทั้งหมดกี่โล
ไม่รู้เดี๋ยวรวมก่อน
เดี๋ยวมาใหม่
เหรอ เนี่ยแต่วันนี้เราเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าเย็นแล้วจะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วกำลังเอาของเนี่ยลงมาวางไว้ เพื่อที่จะบ่มให้มันสุก เนี่ย 3-4 วันเราไปได้ของมาเท่าเนี้ยเท่าที่เห็นเลยเนี่ย ยังมีบนรถอีก ก็เดี๋ยววันนี้เราจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวก็ต้องไปเรียง ทุเรียนต่อแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องของเราด้วย ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไร เราจะไปถ่ายอะไร ขอให้ติดตามเราไว้ด้วย ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ก็คือทุเรียนหมอนทอง รสชาติละมุนละไมก็คือทุเรียนหมอนทองกลิ่นหอมรันจวนชวนใจ ก็คือทุเรียน